สัญญาที่พระศาสดาสอนคฤหัสถ์ เพื่อจะให้เป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌาน มีมากกว่า177สัญญา ที่พระศาสดาตรัสสอนไว้ พระศาสดาเรียกผู้นั้นว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌาน ทำตามคำสอนของพระศาสดา ปฏิบัติตามโอวาทไม่ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่าจะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงผู้กระทำให้มากซึ่งธรรมเหล่านั้นเล่า คร่าวๆอาตมาก็จะไล่177สัญญาให้พวกเราฟังคร่าวๆแล้วจะนำสัญญาที่เหมาะแก่คฤหัสถ์ มาทบทวนให้พวกเราฟัง4กลุ่มแรกก็คือ หมวดแรก ฌาน1ถึงฌาน4ทั้งหมด4สัญญาถูกต้องไหม เจริญฌาน1ถึงฌาน4 4สัญญา เห็นไหมพระศาสดาว่าคนที่บอกว่าไม่เหินห่างจากฌานเนี่ยพระศาสดาว่าเธอต้องเจริญฌาน ทั้ง4นี่เรียกว่าไม่เหินห่างจากฌาน ต้องเจริญได้จริงๆนะไม่ใช่แค่มารู้ลมนะ เธอต้องเจริญฌาน1 2 3 4ได้จริงๆไม่ใช่แค่รู้ลม ถึงเรียกว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌาน อันนี้4สัญญาแรก4สัญญาต่อมาคือ ผู้เจริญพรหมวิหาร4เป็นกี่สัญญาแล้ว8พรหมวิหาร4ก็คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ถ้าเจริญพรหมวิหาร4ชั่วลัดนิ้วมือก็ชื่อว่าไม่เหินห่างจากฌานเหมือนกัน ต่อมาสติปัฏฐาน4กี่สัญญา12แล้วนะ4สัญญาเป็น12กายเวทนาจิตธรรมนี่ ต่อมาเจริญ สมปัฏฐาน4สมถาน4ก็4สัญญา ต่อมาเจริญอิทธิบาท4 4สัญญาถูกต้องไหมฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา4สัญญา เป็นเท่าไหร่ละ20แล้วใช่ไหม20สัญญาแล้ว ต่อไป เจริญอินทรีย์5สัตทินทรีย์วิริยินทรีย์สตินทรีย์สมาธินทรีย์ปัญญินทรีย์ช่วยรัดในมือก็ชื่อว่าไม่เหินห่างจากฌาน ต่อไปเจริญพละ5ศรัทธาพละวิริยะพละสติพละ สมาธิพละปัญญาพละ ชั่วรัดในมือก็ชื่อว่าไม่เหินห่างจากฌาน กี่สัญญาแล้ว30สัญญาต่อไปเจริญโพชฌงค์7โพชฌงค์7สติสัมโพชฌงค์ธรรมวิยะสัมโพชฌงค์วิริยะสัมโพชฌงค์ปิติสัมโพชฌงค์ ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ สมาธิสัมโพชฌงค์อุเบกขาสัมโพชฌงค์ เป็นกี่สัญญาแล้ว37สัญญา ต่อไปเจริญ อริยมรรคมีองค์8 อริยมรรคมีองค์8ตั้งแต่เจริญสัมมาทิฏฐิเจริญสัมมาสังกัปปะเจริญสัมมาวาจาเจริญสัมมากัมมันตะเจริญสัมมาอาชีวะเจริญสัมมาวายามะเจริญสัมมา สติเจริญสัมมา สมาธิ เป็นเท่าไหร่ละ45สัญญา ใน45สัญญาเนี้ย พวกเราเจริญกันไปแล้วกี่สัญญา ทุกครั้งที่พวกเรามาเรียนรู้อนุปปิถา มาเรียนอริยสัจสี่ มารักษาอริยอุโบสถในวันอุโบสถของพวกเราเนี่ย พวกเราเจริญไปกี่สัญญาแล้ว41 <laughs> มากกว่า30กว่าสัญญาและ37สัญญาขึ้นไปถูกต้องไหม ในโพธิกัปปะกิจธรรมนี่ก็37ประการแล้วถูกต้องไหม
45
ใน45สัญญาเนี่ยมีฌาน1 2 3 4ที่พวกเรา ไม่ได้เจริญถูกต้องไหมเห็นไหม ใน45สัญญาแรกเนี่ยพวกเราเนี่ย เจริญมากกว่า37สัญญาแล้วถูกต้องไหม ชั่วลัดนิ้วมือเนี่ยชื่อว่าไม่เหินห่างจากฌาน ทำตามคำสอนของพระศาสดาปฏิบัติตามโอวาทไม่ฉันวิบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่าจะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงผู้กระทำมากซึ่งธรรมเหล่านั้นเล่า เห็นไหมเธอเจริญโพธิปักขิยธรรม37เนี่ย ตั้ง37สัญญาเนี่ยเป็นการไม่เหินห่างจากฌานของเธอ
ทำแล้วแต่ไม่รู้
ทำแล้วแต่ไม่รู้โยมแม่ เห็นไหม
จริงๆแล้วทำแล้วเจ้าค่ะแต่ไม่รู้
ทำแล้วแต่ไม่รู้ไงโยมแม่
ไม่รู้
ต่อมาเนี่ยจะเป็นวิโมกข์14ประการ วิโมกข์14อย่างเนี่ยจะเป็นธรรมที่พวกเรา จะเข้าใจได้ยากเพราะมันเป็นระดับเป็นธรรมระดับสูงที่จะต้องสำเร็จสมาธิระดับรูปสัญญาและอรูปสัญญา วิโมกข์เนี่ยพระศาสดาอธิบายว่า ภิกษุผู้มีความเข้าใจรูปภายใน เห็นรูปภายนอกที่ย่อมเยา มีวรรณะดีมีวรรณะทราม เธอครอบงำรูปเหล่านั้นเสียได้ มีความเข้าใจเช่นนี้ว่าเรารู้เราเห็นดังนี้ ภิกษุนี้เรากล่าวว่าอยู่ไม่เหินห่างจากฌาน ทำตามคำสอนของพระศาสดาปฏิบัติตามโอวาทไม่ฉันบิบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่าจะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงผู้กระทำมาก ซึ่งความเข้าใจนั้นเล่า เรามีความเข้าใจรูปของตัวเองเห็นรูปภายนอกเห็นไหม มีวรรณะดีก็รู้ว่าวรรณะดี มีวรรณะทรามก็รู้ว่าวรรณะทราม แล้วเราครอบงำรูปเหล่านั้นเสียได้แล้ว ละความพอใจในรูปเหล่านี้ผู้เจ้าบอก ละความพอใจในรูปเหล่านี้ เธอ หมดความพอใจหมดความกำหนัดหมดความรักในรูปเหล่านี้ มีความเข้าใจเช่นนี้ว่าเรารู้เราเห็นสูงไหมทำขั้นนี้ สูงพระศาสดาเรียกว่าเนี่ยพวกนี้เป็นวิโมกข์ ต่อมาพระศาสดาว่าเป็นผู้มีความเข้าใจ รูป ภายใน เห็นรูปภายนอกที่ ไม่มีประมาณ เห็นรูปภายนอกไม่มีประมาณทั่วโลกธาตุ นะ ทีนี้เห็นไปแทงตลอดธาตุเป็นอเนกเลย ทั่วโลกธาตุ ทั้งเทวดามารพรหม ทั่วโลกธาตุเลย ทั้งในโลกเทวโลก มารโลกพรหมโลกในหมู่สัตว์พร้อมทั้งพราหมณ์เทวดาและมนุษย์เหมือนพระศาสดาเลยรู้แจ้งโลกอย่างนั้นเลย นะ มีวรรณะดีมีวรรณะสามเข้าเธอครอบงำรูปเหล่านั้นเสียได้แล้ว มีความเข้าใจเช่นนี้ว่าเรารู้เราเห็นอย่างนี้ก็เรียกว่าไม่เหินห่างจากฌาน อันนี้เป็นธรรมขั้นสูง วิโมกข์14อย่าง ต่อมาจะเป็นพวก มีความเข้าใจอรูปภายใน เห็นรูปภายนอกที่ย่อมเยา และ เห็นรูปภายนอกที่ไม่มีประมาณ มีความเข้าใจ แล้วก็ครอบงำรูปเหล่านั้นเสียได้แล้ว มีความเข้าใจเช่นนี้ว่าเรารู้เราเห็นดังนี้ก็ถือว่าไม่เหินห่างจากฌาน ต่อมาคือพวกที่มีความเข้าใจอรูปภายใน เห็นรูปสีเขียว สีเหลืองสีแดงสีขาว นะ มีสีเขียวสีเหลืองสีแดงสีขาว เปรียบด้วยของเขียวของเหลืองของแดงของขาวมีแสงสีเขียว สีเหลืองสีแดงสีขาว มีแสงออกด้วยเนี่ย รู้ไหมเป็นใคร เขาเห็นใคร เห็นเทวดา
อ๋อ
พวกนี้สามารถเห็นเทวดาได้โยม
เทวดาสี
เหมือนท่านพระอุทะไงโยมแม่ที่นางฟ้ามาปรากฏต่อท่าน นางฟ้าพวกนั้นเขาสามารถที่จะ มีวรรณะได้อย่างต้องการ นางฟ้าชื่อ เหล่ามนาปกายิกาถูกต้องไหม พวกเทวดาเหล่ามนาปกายิกามาปรากฏต่อท่านพระอนุรุทธะ บอก ข้าแต่ท่านผู้เจริญพวกข้าพเจ้าคือเทวดาเหล่ามนาปกายิกา พวกข้าพเจ้าเนี่ยมีความปรารถนาเนี่ยที่ได้ดั่งใจสามอย่างมีความสำเร็จทางใจสามอย่างคืออยากได้วรรณะเช่นใดก็ได้วรรณะเช่นนั้น อยากได้เสียงเช่นใดก็ได้เสียงเช่นนั้นอยากได้ความสุขเช่นใดก็ได้ความสุขเช่นนั้น ท่านพระอนุรุทธะท่านก็เลยมีความเห็นว่าขอให้เทวดาเหล่านี้มีร่างเขียว มีผิวพรรณเขียวมีเครื่องนุ่งห่มเขียวมีเครื่องประดับเขียว พวกนางฟ้าเหล่านั้นก็ได้นิมิตร่างตัวเองเป็นสีเขียวทั้งหมดเลย นะแล้วก็ คิดต่อไปว่าขอให้เทวดาเหล่านี้มีร่างเหลืองพวกนางฟ้าพวกนี้ก็แปลงร่างเป็นสีเหลืองทั้งหมดเลย แล้วก็คิดต่อไปว่าขอให้มีร่างแดงพวกนางฟ้าเหล่านี้ก็แปลงร่างเป็นสีแดงทั้งหมดเลย แล้วท่านพระวัฏฐะก็ คิดต่อว่าขอให้เทวดาเหล่านี้มีร่างขาวพวกนางฟ้าเหล่านี้ก็แปลงร่างเป็นสีขาวหมดเลย มี ผิวพรรณขาวมีผ้านุ่งขาวมีเครื่องประดับขาวแสงสีขาวเปล่งประกายออกจาก ร่างกายอันเป็นทิพย์นั้น แล้วก็ฟ้อนรำปรบมือ เครื่องประดับที่อยู่ในกายก็เป็นเสียงดนตรีไพเราะเย้ายวนน่าเคลิบเคลิ้มยั่วยวนใจ นี่ คือเขาเห็นเทวดาใช่ไหม พวกนี้เห็นเทวดา พวกที่มีความเข้าใจอรูปภายใน เขาเห็นแสงสีต่างๆได้นะ แล้วเขามีความเข้าใจนะเขาก็ครอบงำรูปเหล่านั้น ได้นะ ครอบงำรูปเหล่านั้นเสียได้แล้วมีความเข้าใจเช่นนี้ว่าเรารู้เราเห็น อย่างนี้ก็เรียกว่าไม่เหินห่างจากฌาน พวกนี้พระศาสดาว่าผู้ภิกษุผู้มีรูปย่อมเห็นรูปทั้งหลายได้ และภิกษุ กลุ่มที่ได้วิโมกข์อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ ภิกษุผู้มีความเข้าใจรูปภายใน ย่อมเห็นรูปภายนอกภิกษุย่อมเป็นผู้น้อมใจไปว่างามทั้งนั้น เห็นไหมว่าพวกนี้เป็นธรรมขั้นสูง สูงไหม ต่อมาก็คือพวกบรรลุ สมาธิระดับอรูปคืออากาสานัญจายตนะ วิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะ นี่คือ พวก ที่ได้สมาธิระดับสูง นะระดับอรูปและระดับสัญญาเวทยิตนิโรธ นี่เรียกว่าวิโมกข์14 อย่าง เป็นธรรมขั้นสูงที่ พระศาสดาจะสอนกับภิกษุผู้มีปัญญามากเท่านั้น ธรรมหมวดอย่างเงี้ยพระศาสดาจะสอนกับภิกษุที่มีปัญญามากๆเท่านั้น อย่างระดับท่านพระสารีบุตรท่านพระโมคคัลลานะท่านพระ มหากัปปินะอย่างเงี้ยท่านพระมหากัจจานะ อย่างเงี้ยถึงจะเข้าใจ อันนี้รวมเป็นกี่สัญญาแล้ว
59
59 สัญญา ต่อมาเนี่ย เป็นการเพ่งธาตุในตนเอง ก็คือ การ เพ่งปฐวีกสิณ เพ่งธาตุดิน อาโปกสิณ เพ่งธาตุน้ำ เตโชกสิณเพ่งธาตุไฟ วายโยกสิณเพ่งธาตุลม อากาสกสิณเพ่งอากาศธาตุ วิญญาณกสิณเพ่งวิญญาณธาตุ แล้วก็ เพ่งสีเขียวก็คือนีลกสิณสีเขียวในร่างกายของเราคืออะไรรู้ไหม อะไรที่เป็นสีเขียวในร่างกายของเรา ดี <laughs> ดี ดีสีเขียวใช่ไหม แล้วเวลาตายศพขึ้นอืดเป็นสีอะไร สีเขียวใช่ไหม <laughs> นี่สีเขียวช้ำ นี่เพ่งสีเขียวในตนเองเพ่งสีเหลืองในตนเองอะไรที่เป็นสีเหลืองในตนเอง น้ำเหลือง หนองถูกต้องไหมหนองน้ำเหลือง เพ่งสีแดงในตนเอง เลือด แล้วเพ่งสีขาวในตนเอง อะไรคือสีขาวในตนเอง มีอะไรบ้าง ไขมันกระดูกใช่ไหม ตาขาวไหม ผมขาวไหม <laughs> ผมที่งอกแล้วจะมีสีขาวใช่ไหม เนี่ยเรียกว่าเป็นการเพ่งกสิณ กสิณ10 อย่าง เพ่งธาตุดินน้ำไฟลมอากาศธาตุวิญญาณธาตุ เพ่งสีเขียวสีเหลืองสีขาวสีแดงในตนเอง เรียกว่าเป็นการเพ่งกสิณ เธอเพ่งแม้ชั่วลัดนิ้วมือ ก็ชื่อว่าไม่เหินห่างจากฌาน ทำตามคำสอนของพระศาสดาปฏิบัติตามโอวาทไม่สันนิบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่าจับกวยกล่าวไปใหญ่ถึงผู้กระทำมากซึ่ง ธรรมเหล่านั้นเรา
ขอโอกาสเจ้าค่ะไม่เข้าใจคำว่าเพ่งสีเขียวนี่เราจะว่าดูสีเขียวว่างี้ทีละอันทีละอันใช่ไหม
ก็ดูสิในร่างกายเรามีอะไรเป็นสีเขียว
ก็มี
สีเขียวภายนอกก็พวกต้นไม้เนี่ยเห็นไหม <laughs> สีเขียวภายในก็ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมถูกต้องไหม เวลาเพ่งพระศาสดาให้เพ่งภายในถูกต้องไหมเพ่งในตนเองก่อน เมื่อเข้าใจตนเองก็เข้าใจธรรมธาตุภายนอกถูกต้องไหม สีเขียวภายนอกเห็นง่ายถูกต้องไหม พวกต้นไม้ใบหญ้าในสีเขียวทั้งหมดเลยถูกต้องไหม
แต่ข้างใน
ฟ้าเวลาฝนตกมันเกิดสายรุ้งขึ้นมีสีเขียวไหม
มี
มีสีเขียวสีเขียวในร่างกายของเราที่พวกเราบอกดีไงเห็นไหมดี นะ เวลาตายแล้วเนี่ยขึ้นอืดก็มีสีเขียวถูกต้องไหม สีเขียวช้ำไหม เนี่ยสีเขียวในตัวเองเพ่งสีเขียวมีอะไรบ้างที่เป็นสีเขียวในตัวเรา
ให้ทำสัญญาไปเลย
ทำสัญญานั้นเรียกว่าเป็นการเพ่งกสิณคำว่ากสิณนี่หมายถึงอะไรรู้ไหม คำว่ากสิณหมายถึงวัตถุ หรือเครื่องหมายสำหรับทำการเพ่ง คำว่ากสิณเนี่ยหมายถึงวัตถุหรือเครื่องหมายสำหรับทำการเพ่ง คำว่าฌาน คำว่าฌานเนี่ยหมายถึงการเพ่ง
ค่ะ
กี่สัญญาละ69ใช่ไหม69สัญญา ต่อไป หนึ่งนะอสุภสัญญาก็คือพิจารณาความไม่งามในกาย สองมรณสัญญาและลึกถึงความตาย สามคือ อาหาเรปฏิกูลสัญญาพิจารณาความเป็นปฏิกูลในอาหาร สี่สัพพะโลเกอนัปริตตสัญญาก็คือ สิ่งทั้งปวงในโลกไม่มีอะไรน่ายินดี สิ่งทั้งปวงในโลกไม่น่ายินดี ห้า อนิจจสัญญา พิจารณาเห็นความไม่เที่ยง หก อนิจเจทุกขสัญญา มีความสำคัญในสิ่งที่ไม่เที่ยงว่า เป็นทุกข์ 7 ทุกเขอนัตตสัญญา มีความสำคัญในสิ่งที่เป็นทุกข์ว่าเป็นอนัตตา 8 ปหานสัญญา ความสำคัญในการละ ละอะไร ละ อกุศลกามพยาบาทเบียดเบียน และอกุศลธรรมทั้งหลายเนี่ยปหานสัญญา 9 วิราคะสัญญา สัญญาในความคลายกำหนัด 10 นิโรธสัญญา สัญญาในความดับ 11 ทุกขสัญญา สัญญาในความเป็นทุกข์ พี่นา อย่างพวกเราบอกว่าตาเป็นทุกข์ หูเป็นทุกข์ เห็นทุกข์ 12 อนัตตสัญญา สัญญาในความ ไม่ใช่ตัวตน พวกเราเห็นตาเป็นอนัตตาอย่างนี้ หูเป็นอนัตตาอย่างนี้เนี่ยเรียกว่าอนัตตสัญญา 12 แล้วใช่ไหม รวมเป็นเท่าไหร่ละ
81
81 สัญญาใช่ไหม81 บวกกับอีก 6 สัญญา ที่เป็นการเจริญซากศพ อีก 6 สัญญาที่เป็นการเจริญซากศพก็คือ อธิกะสัญญาก็คือพิจารณาซากศพที่เป็นกระดูกเป็นท่อนกระดูก สัญญาต่อมาคือปุลุวกะสัญญา พิจารณาศพที่มีหนอนชอนชัย เราเคยเห็นศพที่มีหนอนชอนชัยเยอะแยะไหม12 ก็คือวินีลกะสัญญาคือศพที่มีสีเขียวช้ำ ตายแล้วขึ้นเขียวช้ำ คนเห็นคนตายไปสัก 2-3 วันไหม มันจะเขียวช้ำ เห็นไหม เนี่ยวินีลกะสัญญา
ไม่ดีแล้ว
สัญญาที่ 4 คือวิปุพพกะสัญญา ศพมีน้ำเหลืองไหล น้ำหนองไหล เห็นไหม เนี่ยพิจารณาศพมีน้ำหนองไหล ศพเน่าใช่ไหม สัญญาที่ 5 คือวิชิตกะสัญญา คือศพที่ขาดเป็นท่อนๆ ขาดเป็นสองท่อน เวลาคนถูกรถชนถูก ประหารชีวิตอย่างเงี้ย ขาดเป็นสองท่อนเห็นไหม เหมือนพ่อของทีคาวุ พระบิดาของทีคาวุ พระมารดาของทีคาวุราชกุมาร ที่โดนพระเจ้าพรหมทัตสั่งประหารเนี่ยให้ตัดออกเป็น4ท่อน เห็นไหมศพขาดเป็นท่อนๆ เป็นอย่างนั้นไหม เนี่ยที่เรียกว่าวิชิตกะสัญญา พิจารณาศพขาดเป็นท่อนๆ แล้วอันสุดท้ายคืออุทุมาตกะสัญญา คือศพขึ้นอืดขึ้นพอง เคยเห็นไหม6สัญญาเนี้ย พระศาสดาเรียกว่าเป็นแบบทุกขาปฏิปทาเนี่ย6สัญญาเนี่ย เป็นทุกขาวิดุทาอีกนัยยะหนึ่งพิจารณาซากศพ6สัญญารวมเป็น87สัญญา ต่อมาอีก10สัญญา10สัญญานี้พระศาสดาว่ามีอะไรบ้าง มีพุทธานุสติ ธัมมานุสติ สังฆานุสติ ศีลานุสติ จาคานุสติ เทวตานุสติ อานาปานสติ มรณสติ กายคตาสติ อุปสมานุสติ อุปสมานุสติคือสัญญาในความสงบ สงบอะไรสงบจากราคะโทสะโมหะ ความเข้าไปสงบระงับซึ่งราคะโทสะโมหะนี้เป็นอุปสมะอันประเสริฐยิ่ง คนที่จะเข้าไป ในสติระดับนี้ได้ก็ต้องเป็น พระอรหันต์ ผู้สิ้นราคะโทสะโมหะแล้วถูกต้องไหม พระศาสดาเรียงไปเลยนะเห็นไหม อานาปามาเป็นระดับที่เท่าไหร่ ที่7ถ้าพวกเธอเจริญพุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสติศีลานุสติจาคานุสติเทวตานุสติเธอก็ชื่อว่า ไม่เหินห่างจากฌาน ทำตามคำสอนของพระศาสดา ปฏิบัติตามโอวาทไม่ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่า จะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงผู้กระทำให้มาก ซึ่งพุทธานุสติ ธัมมานุสติสังฆานุสติศีลานุสติจาคานุสติเทวตานุสติ นั้นเรา ทำได้ไหม6สัญญาเนี้ย ทุกวันที่เรามารักษาอริยบท6สัญญานี้ครบไหม ครบ พวกเราเจริญสัญญาเนี่ยไปกี่สัญญาแล้ว
หลอดที่เป็น
เห็นไหม แล้ว อานาปานสติเนี่ย อานาปานสติอยู่ เนี่ยมาแทรกอยู่กับกลุ่มนี้เห็นไหม สัญญาพวกนี้พวกเราทำได้ไหม พุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสติศีลานุสติจาคานุสติเทวตานุสติพวกเราทำได้ไหม ทุกวันที่เรามารักษาอริยบทสเนี่ยทำ6ประการนี้มีครบไหม ครบ พวกเราชื่อว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌานไหม พวกเราทำมาเนี่ยชั่วลัดนิ้วมือเดียวหรือมากกว่า จะเข้าวันที่3แล้วถูกต้องไหม จะ3คืน3วันแล้วถูกต้องไหม นี่เห็นไหมแม่ เธอไม่เคยเหินห่างจากฌานเลยเห็นไหม ชื่อว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌานทำตามคำสอนของพระศาสดา เนี่ยปฏิบัติตามโอวาทไม่ฉันปฏิบัติของชาวแว่นแคว้นเปล่า จะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงผู้กระทำให้มากซึ่งธรรมนั้นเล่า อานาปานสติมรณสติกายคตาสติ และก็อุปสมานุสติกายคตาสติเนี่ยเป็นสิ่งที่พวกเราเนี่ย ทำทุกครั้งที่พวกเรามาเจริญอุโบสถ กายคตาสติเนี่ย ธรรมของกายคตาสติเนี่ย ก็คือกายานุปัสสนาทั้งหมดเลย ทั้งหมดของกายานุปัสสนาคือกายคตาสติ แม้แต่ที่พวกเราพิจารณาธาตุดินน้ำไฟลม ก็เป็นกายคตาสติใช่ไหม เจริญอสุภะเจริญซากศพอะไรพวกนี้เป็นกายคตาสติทั้งหมดใช่ไหม พวกเรารักษาศีลทำกายให้สะอาดวาจาให้สะอาดเป็นการเจริญกายคตาสติไหม
เป็นการเจริญ
เป็นการเจริญกายคตาสติ
เพิ่งจะทราบวันนี้เจ้าค่ะว่าทำเจริญกายสติเจ้าค่ะแต่ก่อนไม่ทราบเจ้าค่ะ แล้วก็ทำไปอย่างนั้นอย่างแต่เพิ่งจะทราบเพิ่งจะแจ่มแจ้งตอน ไม่นานมานี้เจ้าค่ะยิ่งวันนี้เพิ่งจะเข้าใจ เจ้าค่ะอาจารย์
เนี่ย
สาธุเจ้าค่ะ
เพิ่งเข้าใจ วันนี้กระจ่างเลย
เรา มาเรียนรู้อริยสัจเนี่ยเป็นการเจริญกายคตาสติไหม เนี่ยเป็นการเจริญกายคตาสติ เธอมารู้อริยสัจเนี่ยเป็นการเจริญกายคตาสติโยมแม่ <laughs> สุดยอดของกายคตาสติเลย เพราะ เธอจะเห็นธรรมในตนเองเนี่ย เธอต้องมีสติเธอต้องไหม <laughs> เธอทำในกายเนี่ยเธอต้องมีสติเห็นไหม เราพิจารณาธรรมในกายของตนเองเนี่ย ไม่ว่าอะไรเราจะพิจารณาธาตุทั้งหลายอายตนะทั้งหลายขันธ์ห้าเนี่ยเป็นการเจริญกายคตาสติทั้งหมดโยมแม่ การแม้แต่รู้ว่าเดินรู้ว่าเดินยืนรู้ว่ายืนนั่งรู้ว่านั่งนอนรู้ว่านอนก็เป็นการเจริญกายคตาสติโยมแม่ เธอ ก้าวไปถอยกลับแลดูเหลียวดูคูเข้าเหยียดออกทรงผ้าสังฆาฏิบาตรจีวร กินรู้ว่ากิน ฉันดื่ม ยืนเดินนั่งนอนหลับตื่นพูดนิ่งเธอรู้ตัวทั่วพร้อมก็ชื่อว่าเจริญ กายคตาสติโยมแม่ ทำอยู่เป็นประจำไหมทุกวันที่มารักษาอุโบสถ นี่ไง พระศาสดาถึงบอกว่ากายคตาสติ อันผู้ใดผู้หนึ่งเจริญแล้วทำมากแล้ว กุศลธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งที่เป็นไปในส่วนแห่งวิชชา ย่อมยังลงในภายในของผู้นั้น เปรียบเหมือนมหาสมุทรอันผู้ใดผู้หนึ่งถูกต้องด้วยใจแล้วแม่น้ำน้อยสายใดสายหนึ่งซึ่งไหลไปสู่สมุทรย่อมยังลงในภายในของผู้นั้นฉะนั้น เราทำกุศลหรือยัง กุศลไหลรวมลงใจของเธอแล้วเนี่ย ทุกวันที่เธอมารักษาอริยบทเนี่ย เธอเจริญสัญญาไม่รู้กี่สัญญาถูกต้องไหม กี่สัญญาแล้ว97แล้วใช่ไหม97สัญญา อีก80สัญญาเนี่ยเป็นสัญญาที่มีการ advance กับธรรมขั้นสูง ก็คืออีก80สัญญาในพระศาสดาเนี่ย บอกว่าก็คือการเจริญ อินทรีย์5อันประกอบด้วยฌานทั้ง4อินทรีย์5แต่ละตัวเลย สัตทินทรีย์วิริยินทรีย์ สตินทรีย์สมาธินทรีย์ปัญญินทรีย์เนี่ย ประกอบด้วยฌานที่1ประกอบด้วยฌานที่2ประกอบด้วยฌานที่3ประกอบด้วยฌานที่4อันนี้กี่สัญญาแล้ว20สัญญา แล้วเจริญพละ5ศรัทธาพละ วิริยะพละสติพละสมาธิพละปัญญาพละ ประกอบด้วยฌานที่1ฌานที่2ฌานที่3ฌานที่4ต่อมาก็คือเจริญอินทรีย์5ประกอบด้วย เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เป็นกี่สัญญา
25
60ต่อมาก็คือ เจริญพละ5ก็คือศรัทธาพละวิริยะพละสติพละสมาธิพละปัญญาพละประกอบด้วยเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเป็นกี่สัญญา80สัญญาใช่ไหม80บวก97เป็น177สัญญา เนี่ยที่พระพุทธเจ้าสอน ถ้าทำแม้ชั่วกาลเพียง ลัดนิ้วมือก็ชื่อว่า ไม่เหินห่างจากฌาน ทำตามคำสอนของพระศาสดา ปฏิบัติตามโอวาทไม่ฉันปฏิบัติของชาวแว่นแคว้นเปล่าจะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงผู้กระทำมากซึ่งธรรมเหล่านี้เล่า สัญญาใดสัญญาหนึ่งเนี่ยก็ชื่อว่าไม่เหินห่างจากฌานพระเจ้าบอก
ก็แสดงว่าปฏิบัติได้โดยรอบก็คงเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ถูกต้องสัญญาที่พระศาสดาสอนไว้ตั้ง177สัญญา
เขา
ถ้าเอาอีกเอาพระสูตรในสัญญา10ประการมารวมอีกนะ ที่หายไปจากตรงนี้ก็คือสัพพสังขาเรสุอนิจจสัญญา
สอง
ความสำคัญในสังขาร ทั้งหลายทั้งปวงว่าไม่เที่ยง พระสูตรนี้หายไป เห็นไหม จะเป็น178สัญญา แล้วถ้าเอาเมตตาที่พระศาสดาแยกออกเป็น3ส่วน มันจะเป็น180สัญญา พระศาสดาแยกเมตตาออกเป็น3ส่วนยังไง พระศาสดาว่าถ้าเสพเมตตาจิตแม้ชั่วกาลเพียงลัดนิ้วมือเนี่ยในยะที่1ในยะที่2พระศาสดาบอกถ้าเจริญเมตตาจิตแม้ชั่วกาลเพียงรัดนิ้วมือ ในยะที่3พระศาสดาว่าถ้าใส่ใจโดยแยบคายในเมตตาจิต แม้เพียงลัดนิ้วมือ แค่เมตตาอย่างเดียวพระศาสดา แตกเป็น3นัยยะ ชื่อว่าไม่เหินห่างจากฌานทำตามคำสอนของพระศาสดาปฏิบัติตามโอวาทไม่ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่าจะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงผู้กระทำมากซึ่งเมตตาจิตนั้นเล่า